สวัสดีค่ะ โยโย่พาม่วนมาอีกแล้วค่ะมื้อนี้สิมาร้องเพลงให้พี่น้องฟังเด้อพี่น้องเด้อ เพลงนี้แต่งเองค่ะขายไปแล้ว แต่ว่าจะมารีวิวให้ให้ฟัง มาเฮ็ดเป็นเสียงไก่ให้ฟังค่ะ ไก่เพลง ฝากขอบคุณคนที่เข้ามาติดตามมากดไลค์มาคอมเมนต์ทุกๆคนนะคะ เดี๋ยวว่างๆโยโย่จะกลับไปหาทุกช่องเด้อ มาฟังกันเลยค่ะ เพลงนี้ชื่อว่าโควิดมาน้ำตาซึมค่ะ เบิ่งเนื้อไปนำเด้อค่ะพี่น้องจำเนื้อบ่ได้ กี่หยดน้ำตาถึงจะได้หวนคืน ต้องนอนสะอื้นอีกสักกี่วัน มันยุคอะไรถึงมีโรคร้ายมาหัน ฆ่าคนหลายล้านดังสงครามเย็น เลยกลายมาเป็นคนป่วยซึมเศร้า ทางตันแล้วเราคงบ่ได้กลับนา ได้แต่แต่งเพลงส่งไปถึงแม่จ๋า พร้อมภาวนาให้โลกมันช้าจางไป มันบีบหัวใจคนอยู่ทางไกลพลัดถิ่น เหมือนนกน้อยบอยบินออกหากินเพื่อครอบครัว บางวันก็สู้บางวันก็แสนหวาดกลัว บางวันปวดหัวกับปัญหามาโจมตี จึงฝากเพลงนี้ไปถึงแม่อยู่บ้านนา วอนปู่ศรีสุโธรักษาวอนย่าปทุมมาคุ้มครอง ลูกอยู่ทางไกลก็ได้แต่เฝ้ามอง เฮ็ดหยังบ่ได้มีแต่น้ำตาไหลนอง ให้ปู่ย่าทั้งสอง จงคุ้มครองแม่เรา มันเป็นเงาเงาจากบ้านเฮามาหลายปี เพราะโควิดนี้ทำชีวิตเฮาพัง ส่งเพลงนี้บอกว่าคิดถึงแม่จัง มันเมื่อบ่ได้โควิดระบาดอีกครั้ง อดทนรอก่อนถ้าบ่ตายอย่าสิ้นหวังคงพบกันอีกครั้ง ถ้าหากเรายังหายใจ ขอบคุณทุนที่เข้ามารับฟังรับชมนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ